TOR
<laughs>
ท่านบอกว่าท่านเพิ่มให้ท่านเพิ่ม TOR
เดี๋ยวแก้เดี๋ยว คนคิดจะเสียหน้าอีก <laughs> อ่าฮะ
คนคิดจะเสียหายอีกไหมท่านเพิ่มให้ใน TOR จนในที่สุดวันนี้ผ่านไปแล้วเนี่ย
อืม
เพิ่ม TOR จนการแก้ปัญหาน้ำท่วมหาดใหญ่และปริมณฑลใกล้เคียงเนี่ย
อืม
สามารถที่จะอยู่ใน TOR
อยู่ในแผนแล้ว
แล้ววันนี้กำหนดชัดเจนแล้วอยู่ในคำประกาศ เข้าใจว่าวันที่ พรุ่งนี้เนี่ยวันที่ 18เนี่ย
อืมฮะ
ก็จะเข้าครม.
เข้าครม.อ่าฮะ
แล้ว อนุมัติเซ็นสัญญาเริ่มสร้างแล้ว
อืม
ไอโครงการนี้มันเป็นออกแบบไปสร้างไป
อืม
ที่เขาเรียกกันว่า Design and Build ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาหาดใหญ่รอบนี้ผมคิดว่า
ฮะ อ่าฮะ
5-6 พันล้านเนี่ยได้มาเพราะการประสานงานแท้ๆเลย
อืม มีวงเงินงบประมาณเรียบร้อยว่าจะต้อง
มีได้เรียบร้อยแล้ว
จะทำอะไรบ้าง
ก็คิดว่าให้เขามาออกแบบไป
อ๋อทำไป
เป็น Design and Build
อ่าฮะอืม
ออกแบบไปทำไปเพราะฉะนั้นผู้บริหารท้องถิ่นในละแวกนี้
แต่ว่า เอา ต้องมา
ไปคุยกับบริษัทรับเหมาเขาว่าถ้าจะทำเป้าหมายคือจ่ายเงินก้อนนี้มาแล้ว
อืม
5-6 พันล้าน 7-8 พันล้านเนี่ย
อืม
เข้าใจว่าน่าจะ 7-8,000 กว่าล้านแล้วมั้งที่ต่อรองกันอยู่เนี่ยพรุ่งนี้รู้
ฮะฮะ อืม
จะทำอย่างไรก็แล้วแต่ทำโครงการอะไรก็แล้วแต่เป้าหมายคือน้ำต้องไม่ท่วมหาดใหญ่
อืม
อันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
นี่ยังไม่รวมตลอดถึงว่าการที่ไปประสานงานเรื่องด่านสะเดาแห่งใหม่
อืม
ทำถนน4ช่องจราจรไปด่านประกอบไอ้นี่ฮะบทบาทในการมาธิการติดตามงบประมาณนี่มันทำได้เยอะมาก ผมอยู่ตรงนี้มา8
อืม
ปีเนี่ยจนกระทั่งรู้ช่องทางรู้วิธีการ
ฮะ รู้วิธีการ หางบประมาณมา
แล้วก็รู้ว่าจะเจรจากับใคร เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่คิดว่าถ้าเรานำอันนี้มาใช้ในการพัฒนาเมืองสงขลาวันนี้เนี่ยสงขลายังเดินหน้าได้อีกไกลครับ
อืมครับ การเลือกตั้งคราวนี้มีคนตั้งข้อสังเกตค่อนข้างมากว่ามันจะมีเหตุรุนแรงกันเกิดขึ้นอันนี้คุณนิพนธ์มองอย่างไรในฐานะเป็นคนลงสมัครคนหนึ่ง
ผมว่า ไม่น่าจะมี ผมว่าไม่น่าจะมี
อืม
ผมไม่เชื่อว่าจะมีคนอื่นไม่รู้
คืออาจจะมองคนอาจจะมองย้อนไปในอดีตว่ามันเคยมีอย่างนี้อย่างนี้
คน อดีตก็มองได้มองอดีตเพื่อกำหนด
อืม อ่าฮะ
อนาคต
ครับ
แต่สำหรับผมจะถามผมเนี่ยเป็นคนไม่นิยมความรุนแรง
อืม
ผมคิดว่าการเมือง มันต้องหมดยุคที่ใช้ความรุนแรง
อืม
การเมืองวันนี้มันต้องใช้สติปัญญามันต้องใช้ความรู้ความสามารถเอาชนะกัน
อืม
ไม่ใช่ชนะกันด้วยเขี้ยวเล็บ
ฮะ
อันนี้ผมพูดตลอด
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเรารู้ ภารกิจรู้อำนาจหน้าที่ แล้วเรารู้ว่าเราทำอะไร จบก็คือจบกันผมทำทีมฟุตบอล
อืม ฮะ สงขลา FC
สงขลา FC สงขลายูไนเต็ดเนี่ย
ฮะ เป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬาเวลาแข่งกันเนี่ยนะเอาเป็นเอาตายนะ90 นาทีในสนามอ่ะ
อืม ฮะ <laughs>
เอาเป็นเอาตายเลยยอมกันไม่ได้เลยนะหนึ่งลูกยอมไม่ได้เลยหนึ่งคะแนนยอมไม่ได้เลยนะ
อืมอืม ฮะ ฮะ
แต่ว่าพอแข่งจบเนี่ยจับมือกัน
อืมจบก็คือจบ
จบก็คือจบจับมือ
นั่นคือเกม
ถ้าไม่รีบกลับมาทานข้าวที่บ้านผมเนี่ย
อืม
ผมชวนอย่างนี้มาตลอด
ฮะ
แล้วแต่ว่าเวลาแข่งกันเนี่ยแข่งกันเต็มที่นะหน้าดำต้องเครียดนะ
อืม ฮะ
วันไหนบอลแพ้เนี่ยกินข้าวไม่ลงนะ ข้าวบ้านผมเนี่ยหุงไว้รับแฟนคลับนี่
ฮะ อ่า
ถ้าบอลแพ้นี่เหลือเลย
ไม่สบายใจเลยใช่ไหม
ไม่มากันเลยแฟนคลับกินไม่ลงเดินร้องกลับบ้าน
ฮะฮะ อืม
แต่ว่าพอจบก็จบกันแต่ว่าไม่มีอะไรผมอยากให้มีความรู้สึกว่าการแข่งขันกันมันก็เป็นธรรมดาของระบบประชาธิปไตย
ฮะ อืม
ให้ประชาชนตัดสินประชาชนตัดสินอย่างไรก็เคารพผลการตัดสินของพี่น้องประชาชน
อืมอืม อืม
นี่คือผมใช้เชื่อมั่นอย่างนี้มาตลอด
อืม
เป็นสจมา2 สมัยก็แล้วก็มาเป็นสส8 สมัย10 สมัยแล้วที่ผ่านการเลือกตั้งอย่างนี้มา
อืม ครับ
เราต้องเคารพการตัดสินใจของประชาชน
เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของเป็น นักกีฬาเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลสงขลา FC ทีมฟุตบอลจะเป็นตัวช่วยให้คะแนนนิยมดีขึ้นไหม
ผมคิดว่าแฟนคลับ ก็อาจจะมีนะเป็นบางส่วนเพราะว่าเราก็ทำเราก็ทุ่มเทอยู่กับพวกเขา
อืม อืม
แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกันแล้วก็มีความคิดแนวเดียวกันว่าวันนี้กีฬาเนี่ยจะปล่อยให้ภาคเอกชนทำกันอย่างเดียวหรือว่าจะปล่อยให้มันโตไปตามธรรมชาติโดยไม่มีใครมาทำมาช่วยกันบ้างมันคงไม่ได้
อืมอืม
วันนี้เราต้องคิดว่าทุกภาคส่วนต้องมาช่วยกันผมทำ
อืม
สงขลายูไนเต็ดเนี่ยก็ได้ เชิญชวนพี่น้องนักธุรกิจในท้องถิ่นมาช่วยกัน
อืม
แฟนคลับก็มาช่วยซื้อ
สนับสนุน
ของที่ระลึกซื้อบัตรมันก็อยู่กันอย่างนี้เราไม่มีนายทุนใหญ่แต่ว่าเราเป็นทีมเล็กที่คิดว่าลงทุนน้อยที่สุดแล้ววันนี้เราไปอยู่อันดับ
ฮะ อืม
อาทิตย์ที่ผ่านมาเราอยู่อันดับประมาณอันดับ 6 ได้
อันดับหก
ผมก็ถือว่า
อันดับหก
มาไกลกว่าที่คิดเอาไว้เยอะแล้วครับ แต่ว่าเป้าหมายเดิมที่ทำฟุตบอลก็คืออยากให้สงขลามีฟุตบอลดีๆได้ดู
อืม
อย่างมาทำไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยเพราะคิดว่าไทยพรีเมียร์ลีกมันเป็นระดับสูงสุดของประเทศ
อืม
เราอยากให้ลูกหลานเรามาดูว่านักเตะระดับประเทศเนี่ยเขาเล่นกันอย่างไร
อืม
ถ้าวันหนึ่งเราอยากจะเป็นนักกีฬาอย่างเขาเราต้องทำตัวอย่างไร
อืม
การฝึกซ้อมต้องทำอย่างไรการดูแลร่างกายต้องทำอย่างไรบางคน37 38 ปียังเล่นฟุตบอลได้
อืม
สบายๆเนี่ยเขาดูแลสุขภาพเขาอย่างไร
ฮะ อืมอืม
อันนี้ฮะต้องการสอนลูกหลานเรา
อืม
แล้วเราต้องการให้เด็กสงขลาในวันข้างหน้าได้ติดธงไตรรงค์ที่หน้าอกให้เขาเป็นติดทีมชาติไทยให้ได้ในวันข้างหน้านี่คือสิ่งที่อยากมาทำฟุตบอล
อืม ฮะ อืม อืมแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดก็เป็นตัวช่วยในทางการเมือง
ก็แฟนคลับสงขลาเนี่ย2 ปีเราสร้างสถิติไว้2 เรื่อง
ฮะ
ปีแรกเนี่ยสูงสุดในไทยพรีเมียร์ในลีกอาชีพเมืองไทยคือวันที่สงขลา
อืม
FC แข่งกับบุรีรัมย์ FC
อืม
คน 36,000 กว่าคน
อืม
แล้วปีที่ผ่านมาเนี่ยวันที่สงขลาวัวชนยูไนเต็ดแข่งเปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทอง แฟนคลับเข้ามาดูกัน 30,320 กว่าคน
อืม
อันนี้เป็นตัวเลขที่ 30,000 กว่าทั้งสองรอบเลยเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าแฟนคลับเนี่ยเป็นต้นทุนที่มีค่ามากที่สุดของสงขลาเรา
อืมอืมเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือบทบาทของ นักการเมืองนะครับซึ่งเคยเป็นนักการเมืองท้องถิ่น แล้วก็วันหนึ่งก็ไปเล่นการเมืองระดับชาตินะครับ20 กว่าปีที่อยู่ในการเมืองระดับชาติ แล้วก็วันหนึ่งก็ตัดสินใจว่าจะต้องลงมาดูแลท้องถิ่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะได้แสดงบทบาทนี้หรือเปล่าหรือไม่เนี่ยนะครับก็ต้องรอผลการเลือกตั้งเลือกตั้งวันที่
วันที่ 4 สิงหาคมครับ
4 สิงหาคมนะฮะวันที่ 4 สิงหาคมคนจังหวัดสงขลาจะต้องออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งนะครับจะเลือกใครลง ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งนี่นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของประชาชนนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณนิพนธ์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละครับได้ฟังนโยบายของคุณนิพนธ์บุญญามณีไปแล้วนะครับว่าจะทำอะไรให้กับเมืองสงขลาบ้างนะครับแน่นอนที่สุดว่าคู่แข่งผมก็ต้องไปคุยด้วยนะฮะผมเดินทางมาที่เวทีปราศัยของคุณอุทิศชูช่วยนะครับผมจะคุยกับคุณอุทิศชูช่วยว่า4
ครับสวัสดีครับ
ปีที่ผ่านมาทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับแล้วอะไรที่ค้างอยู่ยังไม่ได้ทำแล้วก็ปรารถนาที่จะทำให้แล้วเสร็จใน4 ปีนะครับแน่นอนที่สุดว่านี่คือนโยบายของผู้สมัครอย่างคุณอุทิศชูช่วยไปฟังกันดูนะฮะ
หนึ่งในนโยบายนี้ก็คือว่าผม จะใช้งบประมาณของอบจเนี่ยนะครับ
อืม ครับฮะ
สร้างอุโมงค์
อืม
เพื่อแก้ปัญหาจราจร รอบนอกไม่ใช่ในบริเวณหาดใหญ่และจังหวัดสงขลาในอำเภอเมืองและอำเภอหาดใหญ่
อ๋อฮะในอำเภอเมืองของจังหวัดสงขลาและอำเภอหาดใหญ่ของจังหวัดสงขลาอืม
ในอำเภอ ใช่ครับ ในอำเภอหาดใหญ่ก่อนนะครับ
ฮะ
จะทำอุโมงค์
อืม
เพื่อให้รถวิ่งทางด้านล่างแล้วก็
ฮะ
ทางด้านบน ยังวิ่งได้อยู่นะครับเป็นอุโมงค์รอด
ยังวิ่งได้ปกติแต่ว่ามีอุโมงค์ลอดไป
จุดที่สำคัญ 3 จุด
อืม ครับ
ที่จะต้องแก้ปัญหาเร่งด่วนและก็ใช้เงินงบประมาณของอบจได้อย่างแน่นอนก็คือ
อืม
ถนน30 เมตร
ครับ
ตัดกับถนนสุประสานรังสรรค์หรือที่เราเรียกว่าสี่แยกคิชแนล
อืม ฮะฮะครับ
แล้วก็ลอดไปจนถึงอีกจุดหนึ่งก็คือถนน30
อืม
เมตรตัดกับธรรมนูญวิถีหรือที่เราเรียกว่าสี่แยกโนลา
ครับ อืม
ทั้ง2จุดนี้มุดยาวเลยครับ
ครับ
แล้วไปโผล่อีกทีหนึ่งก็ จะเข้าสู่สุประสานรังสรรค์เข้าไปสู่ห้างไดอาน่า
อืม
นะครับ นี่คือ2จุดแรกที่จะต้องแก้ปัญหา
ครับ
ระบายการจราจรเพราะตรงนี้เนี่ยระบายการจราจรออกไปทางปุณกันใกล้กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
อืมอืม ฮะ อืม
วันนี้ชุมชนในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มี
อืม
นักศึกษาและก็ข้าราชการนะครับ
ครับ
ไม่น้อยกว่า 6-7 หมื่นคน
ชุมชนรอบมหาวิทยาลัย
ไม่ใช่ครับในมหาลัยเอง
ในมหาลัยเองอ๋อฮะฮะ
ในมหาลัยเองนะครับ รอบนอกมหาลัยอีกก็เป็นเรือนหลายหมื่นนะครับ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้น นี่คือ2จุดแรกนะครับที่จะต้องทำอุโมงค์ลอด
ครับ
จุดที่3ก็คือ
นิดหนึ่งตรงนี้เนี่ยที่โครงสร้างของถนนปัจจุบันนี้คือทำอุโมงค์ข้างล่างได้
ได้ครับเพราะว่าตรงนี้เป็นถนน30
อืม
เมตร
ฮะ
ถนนเนี่ยวันนี้นี่ผิวจราจรมีถึง30 เมตร
อืม
แล้วก็ยังมีคูระบายน้ำ
อืม
ตรงคูระบายน้ำนี่เราสามารถปิดคูระบายน้ำเพื่อที่จะ
อืม
ใช้เป็น ที่จอดรถหรือว่าเป็นเลนจราจรได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น2จุดนี้จึงเป็นการระบาย
อืม
การจราจร
ครับ
จากใจกลางศูนย์กลางของหาดใหญ่
อืม
ออกไปทางด้าน ฝั่งมอ
อืม
หรือฝั่งที่เขากำลังก่อสร้าง ห้างเซ็นทรัลใหม่อยู่
ฮะ
ส่วนในหาดใหญ่ พื้นที่ใจกลางเมืองหาดใหญ่ เป็นตลาดเก่าแก่ที่เรียกว่าตลาดโก้งโค้ง
อืม
ตลาดโก้งโค้งนี้เป็นตลาดที่อยู่ใจกลางเมืองหาดใหญ่ห่างจากศูนย์การค้า
ครับ
เซ็นทรัลนะครับศูนย์ใจกลางเมืองหาดใหญ่ประมาณ250
อืม ฮะ
เมตร
อืมฮะ
พื้นที่ว่างประมาณ2 ไร่ครึ่ง
ทุกวันนี้เป็นตลาดอยู่แล้ว
ตลาดนี้อยู่ตรงกันข้าม
อ่าฮะ
พื้นที่ว่างนี้เป็นพื้นที่ของเอกชน
อืม
ในสมัยที่ผมเป็นนายกอบจอยู่เนี่ยก็ได้ทำโครงการไปขอเช่าพื้นที่ตรงนี้
ฮะ อืม
เพื่อที่จะมาสร้างกิจกรรมการท่องเที่ยว
อืมอืมครับ
ยกตัวอย่าง เราไปเที่ยวเชียงใหม่ เราต้องนึกถึงว่ากลางคืนเราจะไปไนท์บาซ่าจริงไหมครับ
อืม ฮะ ไปไนท์บลาซ่ามีถนนคนเดินอยู่
ครับ
ข้างๆไนท์บลาซ่าอ่าฮะ
ใช่ครับ ถ้าเราไปเที่ยวหัวหินเราก็จะนึกถึงว่าเราจะไปเที่ยวเพลินวาน
อืม อืม อืม
ไปดูของเก่าๆที่หัวหิน
อืม
นะครับแน่นอนที่สุดครับ ที่หาดใหญ่ในพื้นที่2 ไร่ครึ่งตรงนี้นะครับ
อืม
ผมให้ชื่อว่าโก้งโค้งวิลล่ามาร์เก็ต
อืมก็คงวิลล่านะ
โก้งโค้งวิลล่ามาร์เก็ตครับ
อ่าฮะ
ก็จะเป็นแหล่งรวม ที่นักท่องเที่ยว
อืม
จะได้มาทำกิจกรรมต่างๆหลากหลาย เพราะที่นี่จะมีเวทีการแสดง
อืม
แสงสีเสียง มีศิลปะประจำถิ่นศิลปินพื้นบ้านแน่นอนที่สุดครับเราขายความเป็นพื้นบ้านเราขายความเ
ฮะ อืม วัฒนธรรม
ป็นวัฒนธรรม
อืม
เป็นสงขลาเป็นภาคใต้
อืมอืม
เป็นประเทศไทยเพราะนักท่องเที่ยวมาเลอินโดสิงคโปร์แน่นอนที่สุดครับผมเชื่อว่าเขาก็อยากจะ
อืม อืม อยากจะมาเห็นว่าบ้านเรามันมีอะไร
สัมผัสกับความเป็นกลิ่นอายของวัฒนธรรมภาคใต้
ฮะ อืมครับ
นะครับ จะมีเวทีการแสดงทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม อืม
นะครับ แสงสีเสียงแล้วก็ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ2 ไร่ครึ่งเนี่ยซึ่งเป็นใจกลางเมือง
ครับ
ก็จะมีสวน ฟันปาร์ค
อืม
ก็คือให้เด็กได้มี ที่
อืม
พักผ่อน
ครับ
ครอบครัวได้มาทำกิจกรรมด้วยกันมีสวนน้ำ
อืม
มี ม้าหมุนนะครับมีบันจี้จัมป์มีเครื่องเล่น
อืม อืม
นะสำหรับชุมชนสำหรับนักท่องเที่ยว เรื่องของการส่งเสริมอาชีพ
อืม
นะครับ เรื่องของด้านสุขภาพต้องขออนุญาต
ครับ
เรียนนิดหนึ่งว่า ไปตั้งเวทีมาเกือบทุกที่ครับพี่น้องอยากจะ
อืม
ดูแลสุขภาพตัวเองนี่คือแนวโน้มที่ดี
ครับ แนวโน้มที่ดีคือคนเหมือนกับจะดูแลตัวเองมากขึ้น
ครับ
อืม
อยากเต้นแอโรบิกมากขึ้น
อ๋อครับ
อยากจะมีฟิตเนสอยากจะมีเครื่องออกกำลังกายประจำหมู่บ้านประจำ
อืม
ชุมชน
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายที่สำคัญที่ผมจะขับเคลื่อน
อืม
ใช้งบประมาณของอบจ.
ครับ
ในโอกาสต่อไปถ้าพี่น้อง
ไว้วางใจ
ไว้วางใจนะครับ
ให้เลือกมาอีกสมัยหนึ่ง <laughs> อืม
ก็ ถือว่าเป็นหนึ่งในนโยบายที่จะดูแลเรื่องสุขภาพ
ครับ
ส่วนการตรวจสุขภาพภาคประชาชน
อืม
ตรวจประจำปี
ฮะ
ตรวจแว่นสายตา ต้องยอมรับวันนี้พี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม ครับ
ผู้สูงอายุทั้งหลาย ต้องการแว่นสายตา
อืม
และต้องการตรวจว่าสุขภาพตัวเองเป็นยังไงบ้าง
อืมตื่นตัวมากขึ้นในการที่จะดูแล
ตื่นตัวมากขึ้น ครับ
อืม
อีกก้าวหนึ่งของทีมสงขลาพัฒนา
ครับ
ผมจะใช้อบจ.ส่วนหน้า เป็นจุดตรวจ
อืม
นำแพทย์พยาบาลไปตรวจและก็นัดหมายว่าพี่น้องที่อยู่โซนด้านเหนือโซนด้านใต้โซนด้านตะวันตก
อืม ครับ
จะมีทุกอาทิตย์ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์
อืม
มีหมอไปตรวจ แล้วก็
อืม
จ่ายยาเบื้องต้นได้
ครับ
ไม่ใช่ตรวจแล้วก็
วินิจฉัยโรคเบื้องต้นได้
ได้ครับ
จ่ายยาเบื้องต้นได้
จ่ายยาเบื้องต้นได้
โรคพื้นฐาน
สิ่งเหล่านี้จะให้บริการ
อืม
ครอบคลุมทั้งพื้นที่จังหวัดสงขลาได้
อืม อืมครับ
นะครับ ต่อยอดจากการตรวจสุขภาพประจำปี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องสุขภาพเนี่ยสำคัญมาก
อืม
นะครับ เรื่องของการศึกษาแน่นอนที่สุดครับ
อืม
เรื่องโรงเรียน อบจ.สงขลาพิทยานุสรณ์ที่เน้นหนักเรื่องกีฬา
ครับ ตอนนี้มีกี่โรงโรงเรียนในสังกัด
ตอนนี้มีโรงเดียวครับกำลังก่อสร้างอยู่
โรงเดียว อ๋อสร้างใหม่
สร้างใหม่ครับแต่ว่า
อืม
รับนักเรียนแล้ว
ฮะ
นะครับรับนักเรียนแล้ว
ปีการศึกษานี้
สองปีมาแล้วครับ
2 ปีมาแล้วอ๋อฮะ
เริ่มแต่ว่าลงตัวอาคารกำลังก่อสร้างอยู่
อืม
ทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นผมมีประสบการณ์จากการเป็นนายกเทศมนตรีนครสงขลา
ครับ
สร้างโรงเรียนขึ้นมาใหม่
อืม
กว่าอาคารจะแล้วเสร็จเนี่ยเรารับนักเรียนไว้พออาคารแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนักเรียนก็เต็มพอดีเลย
อืมฮะ
นะครับขณะนี้เราฝากเรียนไว้ที่ วัดแจ้งสงขลา นะครับก็
อ๋อฮะฮะ
นี่คือเรื่องของการศึกษาส่วนเรื่องสองภาษาขับเคลื่อนต่อครับ
อืม
ให้โรงเรียนขยายจาก6โรงเรียนเป็น 12โรงเรียน
อืม ครับ
นะครับเป้าหมายว่า จะให้ครบ12โรงเรียนซึ่งโรงเรียนไหนมีความพร้อมเราก็จะพยายามที่จะสนับสนุน
สนับสนุน อืม
แต่ต้องมีความพร้อมนะฮะเราไม่ระบุว่าโรงเรียนไหน
ฮะ อืมอืม
นะครับ ให้เป็นโรงเรียน2ภาษาเตรียมความพร้อมสู่อาเซียน
ครับ อืม
นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ
ตอนนี้มีอะไรอย่างสองภาษา
มีแล้วครับมีแล้ว
มี
เดิมนี่มีอยู่6โรงเรียน
หกโรงแต่จะต่อยอดขึ้นไป
นะครับ ต่อยอดขึ้นไปให้ครบ12โรงเรียนเป็นอย่างน้อยนะครับ
อืมครับ
เพื่อที่จะให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งจังหวัดสงขลา
อืม
แต่ขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละโรงเรียนด้วย
ฮะแต่ละโรงเรียนมีความพร้อมไหมที่จะ
ครับ ครับ
เด็กมีความพร้อมที่จะเรียนสองภาษาหรือเปล่าด้วย
ใช่ครับ
อืม
เรื่องของการศึกษานะครับ
อืม
การศึกษา นอกระบบ
ครับ
ตามอัธยาศัย
อัธยาศัย
นะครับ
อืม
ก็สนับสนุนร่วมมือกับกศน.
อืม
นะครับถือว่าเป็นหน่วยงาน ที่ ที่อะไรล่ะครับ
อืม
ที่เป็นองค์ความรู้อยู่ในหมู่บ้านเลย
ฮะฮะ อืม
นะครับ แม้กระทั่งวิทยาลัยชุมชนก็ให้การสนับสนุน
มี อืมอืม
นะครับก็จะมีโครงการ ให้การสนับสนุน
ครับ
นะครับ
มีหลากหลายเลยนะครับนโยบายนะ
ด้านการศึกษา
<laughs> ท่านผู้ชมครับนี่คือนโยบายของคุณอุทิศชูช่วยนะครับก็ อธิบายให้เห็นภาพรวมๆนะครับว่านโยบายหลักๆนี่มีอะไรบ้างในการลง สมัครรับเลือกตั้งครั้งใหม่นะฮะก็เป็นการลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจเป็นครั้งที่2นะครับแต่ว่า คุณอุทิศชูช่วยก็อยู่ในแวดวงการเมืองมาค่อนข้างจะนานพอสมควรนะครับเกือบจะ30 ปีนะฮะก็มีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์ทำงานทางการเมืองท้องถิ่นมาตลอดทั้งชีวิตนะฮะแล้วก็คราวนี้อาสามาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกอบจอีกสมัยหนึ่งนะครับเลือกตั้งวันที่ 4 สิงหาคม 4 สิงหาคมนะฮะ
4 สิงหาคมครับ ครับครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณอุทิศครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณทุกท่านนะฮะขอบคุณครับขอบคุณฮะ
สวัสดีครับ
เอาละครับนี่คือนโยบายหลักๆนะครับอย่าลืมพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งนะครับวันที่ 4 สิงหาคมนี้ครับ ท่านผู้ชมได้ฟังนโยบายของผู้สมัครทั้งสองท่านไปแล้วนะครับทั้งคุณอุทิศชูช่วยซึ่งก็เพิ่งจะลงจากตำแหน่งไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับและก็ย้อนกลับมาลงสมัครรับเลือกตั้งใหม่นะครับแล้วก็อีกคนนึงก็คือคู่แข่งนะครับที่มาลงชิงคราวนี้ก็คือคุณนิพนธ์บุญญามณีนะครับ อย่าลืมนะครับว่าทั้งสองคนนี้หลายคนบอกว่านี่คือมวยที่ถูกคู่นะครับเนื่องจากว่าสองคนนี้เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะครับเรียนโรงเรียนมหาวชิรุตมาด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นเรียนที่รุ่นเดียวกันด้วยนะครับทำงานการเมืองมาด้วยกันทำกิจกรรมท้องถิ่นมาด้วยกันนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดก็ต้องกลายมาเป็นคู่แข่งซึ่งกันและกันนะครับ การตัดสินใจว่าจะเลือกใครอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ตัดสินใจว่านโยบายเขาจะทำอะไรและตรงใจกับท่านผู้ชมหรือไม่อย่างไรนะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ 4 สิงหาคมนี้ชาวสงขลาจะต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งของท่านนะฮะ วันนี้เวลาของรายการผู้นำทำจริงหมดแล้วนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับอนาคตท้องถิ่นคืออนาคตประเทศไทยวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ